ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ยามแลงนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้นะครับลาวพัฒนานะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดประจำวันศุกร์นะครับ ที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พฤษภาคม สองห้าหก เจ็ด ครับลาวพัฒนานะครับ อปากน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ตามเลขรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างครับเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่งจะว่างสายเนาะครับเนาะกับท่านอาจารย์นะครับ เพิ่นได้ล้านกว่าครับพี่น้อง เป็นเตาอ่อนซ่อนนะครับเพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างตัวตรงเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขเพิ่นมีอยู่สี่คู่นะครับมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้เสียดายแห้งนะครับเสียดายตามให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ เอางวดนี้นะครับ เดี๋ยวเซียนอดีสิตามให้พี่น้องเฮานะครับรัฐบาลไทยนะครับของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับรอบที่แล้วเนาะครับเนาะโอ้ยเสียดายแห้งนะครับเสียดายลงให้พี่น้องเฮาอยู่ ครับเดี๋ยวสิโซ่ผลงานของท่านอาจารย์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ หลังจาก คลิป รัฐบาลไทยนะครับเนาะเดี๋ยวเซียนนาดีสิเอามาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับโชว์ผลงาน ครับเพิ่นได้เป็นล้านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ดีใจนำนะครับท่านอาจารย์นะครับ ที่ โชคมันในรอบมื้อนี้เนาะครับเนาะ พอดีหลังหวยรัฐบาลไทยออกพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาอวดเลยนะครับท่านอาจารย์ โอ้ย เป็นที่น่าเสียดายแห้งนะครับ เอามาตามลาวพัฒนาสักวันพี่น้อง เอฟ ซี สามตัว มาตัว มีหก มีเจ็ด มีแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับเด่นนะครับตัวเด่น เด่นเจ็ดกับแปดได้พี่น้อง ครับเด่นที่เจ็ดกับแปดนะครับ เอารอบเบิ่งชุดจับคู่พี่น้อง จับคู่นะครับถ้ามาหลักเจ็ดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ คิดฮอดปู่ฤาษีบ่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าผู้ใดคิดฮอดปู่ฤาษีนะครับคอมเมนต์มาได้เด้อเดี๋ยวเซียนนาดีสิไปตามให้นะครับ เจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดห้า ตัวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กันมีอยู่สองหางนะครับกันก็คือหลักหกเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หกสองกับ หกเจ็ด เอามีอยู่แค่นี้นะครับ ครับเด่นที่เจ็ดกับแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นเจ็ดกับแปดเด้อเลขวิ่งของท่านอาจารย์นะครับเนาะ ครับที่ว่างตัวเลขวิ่งไว้สองตัวนะครับเพราะว่าลาวพัฒนาเพิ่นบอกว่า มันออกทีเดียวนะครับมัน หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่ามีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ ครับเด่นที่สุดนะครับก็มีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับ ครับพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอไว้นำนะครับ ครับเพิ่นบ่วงกลมให้เด้อเพราะว่ามีเลขหลักนะครับมีแค่ อย่างละสามคู่นะครับสำหรับเลขเด่นเนาะครับเนาะ เลขเด่นเจ็ดกับแปดนะครับก็มี อย่างละสามคู่นะครับ ครับตัวกันหกสองกับหกเจ็ดนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อปากน้ำครับ ส่งตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนา มาให้แอดได้ลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับมื้อนี้อากาศเปลี่ยนจักหน่อยนะครับเซียนนาดี ออกทำงานภาคสนามเนาะครับเนาะทำงาน อ่าเฮ็ดปรับพื้นที่นะครับรับเหมาปัดปรับพื้นที่ ที่ไร่ที่นาแล้วก็เฮ็ด โคกหนองนาโมเดลแล้วก็ ขุดลอกสระนะครับพี่น้องจังซี่ครับ พี่น้องเฮาสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าบ่ไกลก็ สิเดินทางไปเบิ่งงานแล้วก็ไปบอกราคากันนะครับพี่น้องจังซี่ ครับรอบนี้ก็ ลาวพัฒนานะครับของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคน มื้ออื่นนะครับเด้อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนา ของท่านอาจารย์อปากน้ำ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ